สิบหน่วยบน สูตรที่สี่ งวดสิบหกกุมภา หกเจ็ด งวดที่แล้วสูตรนี้ ก็หลุดนะครับ แต่สำหรับคนที่บอกว่าจะติดตามจะดู อยากจะดูเป็นเลขตัวไหน จะเอาไปทำเป็นเลขดับ หรือจะยึดเป็นเลขเด่นต่อไปนะครับ แต่ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเจอกับเลขเด่น ก็ต้องยึดเด่นไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีสูตรร้อยสิบหน่วยมาให้ดู ทยอยดูครับ แล้วก็จะลงร้อยสิบ เด่นสองตัว ร้อยหน่วย สองตัว ดีไหมครับ อ่าลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดู วันที่หนึ่ง สามกับศูนย์ออกศูนย์สาม มาสองตัวเลยครับ วันที่สอง สองกับเก้า ออกเจ็ดสอง วันที่สาม ห้ากับสอง ออกเจ็ดสอง วันที่สี่ แปดกับห้า ออกศูนย์ห้า มาห้าครับ งวดที่ห้า สามกับศูนย์ ออกสามศูนย์ มาสองตัวนะตรงนี้ งวดที่หก หกกับสามออกห้าสาม มาสามนะครับ งวดที่เจ็ด สองกับเก้า ออกแปดสอง แปดสอง มาสอง งวดที่แปด ศูนย์กับเจ็ด ออกเจ็ดแปด มาเจ็ด งวดที่เก้า สองกับเก้า ออกหนึ่งสอง มาสอง งวดที่สิบ สามกับศูนย์ ออกศูนย์สอง มาศูนย์ สิบเอ็ด สี่กับหนึ่ง ออกสี่หก มาสี่ สิบสอง หนึ่งกับแปด ออกห้าหนึ่งครับมาหนึ่ง สิบสาม สามกับศูนย์ ออกเก้าศูนย์ วันที่สิบสี่ เจ็ดกับสี่ ออกเก้าเจ็ด สิบห้า ห้ากับสอง ออกห้าเจ็ด สิบหก สี่กับหนึ่ง ออกสี่สี่นะ สี่สี่ วันที่สิบเจ็ด เก้ากับหก ออกเจ็ดเก้า มาเก้านะ วันที่สิบแปด แปดกับห้า ลงเหวครับไม่มา สิบเก้าเด่นสองกับเก้า สองกับเก้า สิบหน่วย จะมาหรือไม่ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราดูสูตรอื่นต่อครับ อย่าเพิ่งสรุป เอามาให้ดูพอเป็น วัตถุดิบ ในการเตรียมปรุงอาหารครับ ดูเพื่อความสนุกกันไปก่อน นะ ยังมีสูตรอื่นอีกเดี๋ยวดูร้อยสิบหน่วยกันต่อนะครับ ส่วนใครจะสมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี รายเดือนก็สมัครใต้คลิปได้นะครับ อาจารย์จะสรุป ถือว่าเป็นค่าบูชาครู หรือจะสมัครรายสิบสองเดือนก็ นะครับ แอดสีเขียวไปเลยครับสีเขียว นะ นะพูดมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวผิด กฎเยอะแยะ นี่ก็สูตรที่สี่นะครับ ก็ลงไปแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้ว เดี๋ยวเอาแก้หกก่อนครับเดี๋ยวไปดูร้อยสิบหน่วยกันต่อดีไหมครับ ร้อยสิบหน่วยนะ สำหรับใครที่ชอบเลขนี้ก็ รอดูอีกทีครับว่ามันจะเด่นหรือมันจะ ดับนะ จะเด่นหรือจะดับ เราดูสูตรอื่นต่อครับเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ